วงจรการพัฒนาระบบ วงจรการพัฒนาระบบสำหรับระบบสารสนเทศ วงจรการพัฒนาระบบของระบบสารสนเทศได้มีการคิดค้นขึ้นมา โดยมีขั้นตอนที่แตกต่างไปจากวงจรพัฒนาระบบงานสำหรับระบบงานทั่วไป ตรงที่ว่ามีขั้นตอนทั้งหมดถึง เจ็ด ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค้นหาปัญหา โอกาส และเป้าหมาย นักวิเคราะห์ระบบและออกแบบระบบ ต้องศึกษาระบบโดยละเอียดเพื่อให้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กร พยายามหาโอกาสในการปรับปรุงวิธีการทำงานโดยการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ นักวิเคราะห์ระบบและออกแบบระบบต้องมองเป้าหมายให้ชัดเจน ศึกษาความเป็นไปได้ นักวิเคราะห์และออกแบบระบบต้องกำหนดให้ได้ว่าการแก้ปัญหานั้น มีความเป็นไปได้ทางเทคนิคหรือไม่ มีความเป็นไปได้ทางบุคลากรหรือไม่ มีความเป็นไปได้ทางเศรษฐศาสตร์หรือไม่ วิเคราะห์ความต้องการของระบบ เริ่มตั้งแต่การศึกษาทำงานของระบบธุรกิจ เครื่องมือ Data Dictionary ซี เอฟ ดี Process Specification Data Model Prototype ออกแบบระบบศึกษาเอกสารที่มีอยู่ ออกแบบระบบเขียนแผนภาพการทำงาน กำหนดความต้องการของระบบใหม่ บุคลากรและหน้าที่ การออกแบบระบบ เตรียมรายงานความต้องการของระบบใหม่ ออกแบบระบบสร้างโปรโตไทป์ขึ้นมาก่อน ออกแบบระบบ ออกแบบระบบใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้และผู้บริหาร บุคลากรหน้าที่ออกแบบระบบตัดสินใจเลือกฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ออกแบบข้อมูล ออกแบบข้อมูลพื้นฐาน ออกแบบระบบกำหนดจำนวนบุคลากรในระบบ พัฒนาซอฟต์แวร์และจัดทำเอกสาร หนึ่ง เขียนโปรแกรม จัดทำคู่มือการใช้โปรแกรม และฝึกอบรมผู้ใช้ที่เกี่ยวข้องในระบบ สอง ออกแบบระบบ เตรียมสถานที่และการติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ สาม ออกแบบระบบ วางแผนและดูแลการเขียนโปรแกรม สี่ โปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรม ห้า ออกแบบระบบดูแลการเขียนคู่มือการใช้โปรแกรมและการฝึกอบรม ทดสอบและบำรุงรักษาระบบ หนึ่ง นักวิเคราะห์ระบบและออกแบบระบบและทีมงานทดสอบโปรแกรม สอง ผู้ใช้ตรวจสอบว่าโปรแกรมทำงานตามที่ต้องการ สาม ถ้าเกิดข้อผิดพลาดของโปรแกรมให้รีบปรับปรุงแก้ไข สี่ เมื่อทดสอบโปรแกรมแล้ว โปรแกรมไม่เป็นไปตามความต้องการ อาจจะต้องแก้ไขและปรับปรุงใหม่ ห้า การบำรุงรักษา ส่วนใหญ่เป็นการแก้ไขโปรแกรมหลังจากการใช้งานแล้ว ประเมินการและดำเนินผล หนึ่ง ติดตั้งระบบให้พร้อม นำระบบใหม่มาใช้แทนระบบเดิม ใช้ระบบใหม่ควบคู่กับระบบเดิมสักระยะหนึ่ง แล้วดูผลว่าตรงกันหรือไม่ ถ้าใช้งานดี ก็จะเลิกใช้ระบบเดิมและใช้ระบบใหม่ นักวิเคราะห์ระบบและออกแบบระบบทำการประเมินผลเพื่อให้ทราบถึงความพอใจของระบบผู้ใช้ หลักความสำเร็จของการพัฒนาระบบงาน หลักการที่จะทำให้การพัฒนาระบบงานประสบความสำเร็จ ซึ่งนักวิเคราะห์ระบบควรรู้ถึงหลักการเหล่านี้ด้วย ระบบเป็นของผู้ใช้ ทำการจัดตั้งและแบ่งกลุ่มของระบบออกเป็นกลุ่มงานย่อย ขั้นตอนการพัฒนาระบบงานไม่ใช่แบบอนุกรม ระบบงานข้อมูลถือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง อย่ากลัวที่จะต้องยกเลิก ทุกขั้นตอนของการพัฒนาระบบงานต้องมีการจัดทำเอกสารเพื่อใช้อ้างอิง